ต่อกันอีเด้อเนี่ยบนส่วงอาหารพอคำบาตรยุทธเกบไปบทกี่เนี่ยบอกว่าเปิดเพลงเดิมพี่นอ้องเออเราส่องอาหารเดีย,ย,ย,เย,ดดดยพี่น้องได้อีกอย่างนี่ก็บโบดูเดิมพี่น้องเออถ่ายยืดสีทานได้ดูกะคอมเมนต์กันเผามากเด้อพี่นอ้องเออคนร้ายอันนี้นะของไทยกับลายคนร้าย หมาล่าอาหาร,หาราด,ด่านของกินเด้อพี่น้องเด้อเสียงเพลงอาสีเขาได้พี่น้นงงนนองเลยส่องล่าอาหารนี่กับสีสุรโมงกันเนี่ยเยลคนร้ายได้พี่น้นองเลยส่องล่าอาหาร ไดาารั่งวอมีพี่น้องเข้าไปดยพี่น,อนอ้องไม่มีือหมอนจับสลากปุคาตาได้ยนพี่น้องเานดีนะเนี่ยนนันเนี่ยจ้ไ่นเนาเบอร์สิจา้จา อัมเบอร์ยี่สิบน,นี่จะตุ๊ก,กตาเสียงหลวงอะไรนี่บรูวาสิรายบรูบาวัชจับสระเพื่อนน้องเด้อเสียง,งหลวงเนาะนี่ก็เดินตัวนะเบอรเรียงลดับไ้แล้วนะจ๊ะสมดแรกคือบทัทมีคนด่า No, to se je more lepo. ตาม้ำเบอร์นี่เด้อถ้จจับสดา,าไส่ให้บ่เร่ว่าคือพอเห็นคนหลายอยู่อะจะมีบ้างไปได้เอานีอา,าชิระเอไปได้แต่ว่าบกคอยหวาส่วนนี้อยู่อนี่เอนี่เหรอ ไก่ทอดกรเทยกรอเขาพ้อมที่นอ้องครับเบิ่อลูกโป่งก๋ามี่ไรี คลิปไปก่อนด้อพพอเมพี่น,น้งองด้อเพราะว่าขงางาคนที่ต้องขอบุญขอบุณพอเมพี่น้อ,นอ,นอ,นองด้วยว่าเอซีกันรสูสูสพนเด้อที่เขามาอับส้มกดติดตามคลิปข้ามวาร์ด็กดติดตามสองข้ามวานแเด็ก็า,ยายดงุดา,าหวานตั้งแต่ๆๆแตัวเป็นจประคามโฆษณาด้อพีน่น,พน้อนงเด้อ กายกุทานจงมีสุขภาพแข็งแรงร่างกายแข็งแรงตลอดปีตลอดไปเด้เอาากายปเชื้อคิมไปแล้วสครับคำว่า,าสบายดีแนะสวัสดีเด้อดวงเนี่ยพิโนกันเมื้อสูส่โคตเด้อ